สวัสดีครับ วันนี้ถามมาตอบไปกับ KruAuychai ก็จากคุณที่ใช้นามปากกาว่าอามานินะครับ อาบอกว่า ครูช่วยสอนระบายสีต้นไม้กับสีไม้หน่อยนะคะ โอเคครับ วันนี้จัดให้ครับ เริ่มต้นเป็นการเขียนป่านะครับ เขียนต้นไม้ตอนนี้ใบไม้ระยะไกลก่อนนะครับ ระยะไกลเราก็ใช้น้ำหนักมือที่เบาๆที่สุดนะครับ อาจสังเกตว่าเห็นว่าจะใช้แบบ นุ่มนวลที่สุดนะครับ แล้วก็ค่อยๆเขียน ระยะไกลนี้ต้องใจเย็นนะครับ เขียนใจเย็น เราดูน้ำหนักแล้วก็ฟอร์มของกลุ่มต้นไม้นะครับ ก็จะใช้สีเขียวออกเกรๆนิดหนึ่งนะครับ ก็บวกกับสีฟ้าด้วย ตรงไหนอ่อนๆก็ใช้เหลืองลงไว้ก่อนนะครับ แต่แล้วเราก็เริ่มลงต้นไม้ ต้นไม้นี่ก็ลงกันหลายรอบหน่อยนะครับ แต่ยังไม่ต้องกดน้ำหนักนะครับ ค่อยๆเพิ่มไปทีละนิดทีละนิด อย่างเช่นมีสีชมพู มีสีเขียว แล้วก็ มีสี น้ำตาลเข้มๆนะครับ จะเห็นว่าการ ลงน้ำหนักของต้นไม้หรือว่าใบไม้ระยะไกลนะครับ จะใช้ลักษณะขีดๆแล้วก็วนๆนิดๆนะครับ เพื่อให้ได้เกิดลักษณะลีลาหรือว่าความพลิ้วไหวของใบด้วยนะครับ อันนี้เขียนจากไกลสุดแล้วเราก็มา ขยับใกล้เข้ามาอีกนิดหนึ่ง น้ำหนักเมื่อใกล้เข้ามาก็มีความเข้มมากขึ้นนะครับ ทีนี้พอมีความเข้มทีนี้ ก็จะทำให้เกิด เขาเรียกว่าการผลักระยะนะครับ จะเห็นว่าที่เราลงครั้งแรกเบาๆเนี่ย มันจะดูลึกแล้วก็ไกลไกลออกไปนะครับ สำหรับสีเขียวเนี่ยเราก็ลงกันหลายเฉดหน่อยนะครับ เพราะว่ามีทั้งเขียว อ่อนเขียวกลางเขียวเข้มเขียวเกรก็ลองสังเกตกันดูไปด้วยนะครับ จะเห็นว่าน้ำหนัก ในการลงทุกครั้งก็จะไม่กดดินสอเยอะนะครับ ถ้ากดดินสอเยอะเนี่ยทำให้กระดาษเนี่ยจะไม่รับสีอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องลงแบบแผ่วเบาค่อยๆลงค่อยๆเพิ่ม เขียนแบบใจเย็น ถ้าเขียนใจเย็น น้ำหนักมันก็จะนุ่มนวลด้วยนะครับ นี่สำหรับการเขียนต้นไม้ต้นใหญ่ซึ่งเป็นต้นที่ใกล้ที่สุดนะครับ เราก็ลงน้ำหนักกันหลายรอบหน่อย เริ่มจากเบาๆสีเหลืองแล้วก็สีเขียว นะครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มเรื่องราวเข้าไปด้วย ค่อยๆเน้นค่อยๆย้ำเข้าไป แล้วก็คอยดู texture หรือว่าพื้นผิวของเปลือกต้นไม้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมิติของต้นไม้ก็ต้องมีความกลมด้วย รอยตะปุ่มตะป่ำก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆใส่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไปกดเสียทีเดียว สำหรับต้นไม้ต้นนี้ก็เขียนอยู่หลายรอบอยู่ทีเดียวนะครับ ทีนี้เราก็มาเขียนพุ่มไม้ในระยะใกล้นะครับ มันก็เริ่มจากอ่อนเบาๆก่อน แล้วก็ค่อยเน้นค่อยๆเพิ่มเข้าไปน้ำหนัก สำหรับสีนี่เราก็ต้องสอดแทรกหลายๆสีหน่อยนะครับ อย่างเช่นต้นไม้ใหญ่นี้ก็ใช้หลายสีอยู่ทีเดียวนะครับ อย่างสีเข้มๆนี่เราก็จะเพิ่มด้วยสีน้ำตาลเข้มกับสีน้ำเงินเข้มนะครับ จะดูมืดๆ ก็สลับกันไปสลับกันมานะครับ บางทีเขียนใกล้เขียนไกลเขียนกลาง ก็วนไปวนมาเพื่อให้น้ำหนักมันค่อยๆค่อยๆคุมบรรยากาศอยู่ด้วยนะครับ เราจะยังไม่เสร็จ เสียทีเดียวสักส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นไกลกลางใกล้ แต่ก็ต้องสังเกตให้ออกนะครับมองให้ทะลุว่า ตรงไหนที่มันใกล้เราก็ต้องเพิ่มความเข้มข้นทีนี้เมื่อเราเพิ่มความเข้มข้นเราก็ต้องเอ่อเกลี่ยดินสอนะครับ สีไม้นะครับเพื่อให้มันกลมกลืนกันด้วย ไม่งั้นมันจะดูแบบหยาบๆไปนะครับ ช่วงนี้เมื่อเราได้ รวมๆแล้วเราก็ต้องมานั่งสังเกตดูนะครับ ว่าเราจะมาเพิ่มน้ำหนักส่วนไหนนะครับ ทุกครั้งนะครับที่เราเพิ่มน้ำหนักก็อย่าลืมนะครับเราต้องพยายามเกลี่ยน้ำหนักเพื่อให้มันกลมกลืนกันอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เราก็มาเน้นในระยะที่มันใกล้เข้ามานะครับระยะที่มันใกล้เข้ามา ก็มีความเข้มข้นมีความมีน้ำหนัก ทีนี้ต้นไม้สังเกตดูนะครับว่าเราจะเว้น ในพุ่มในกลุ่มให้ มีแสงทะลุลอดออกมานะครับ ต้นไม้มันจะไม่ทึบเกินไป ตอนนี้ช่วงท้ายๆแล้วเราก็ มามองภาพรวมๆนะครับมองภาพรวมๆแล้วก็ค่อยๆมาดูตรงไหนไกลก็ต้อง ไม่ลงน้ำหนักเยอะนะครับเบาๆแล้วก็กระจายกระจายน้ำหนักให้มัน กลมกลืนกันนะครับ อย่างเช่นไกลๆนี้ เมื่อลงแล้วก็ต้องให้ หายไปกับบรรยากาศนะครับมันจะดูลักษณะเหมือนมีหมอก โอเคครับ ตอนนี้ การเขียนภาพทิวทัศน์หรือเขียนต้นไม้พุ่มไม้ใบไม้ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ